สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน กลับเข้าสู่ เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืนอีกครั้งนะครับ คืนนี้เป็นคืนวันศุกร์ที่คุณอาจจะอยากออกไปดูหนังผี แต่เรื่องราวที่เราจะมาฟังกันในคืนนี้ รับรองว่าไม่มีใครกล้าไปดูหนังเรื่องนี้คนเดียวแน่ครับ นับเป็ดมาพร้อมกับบรรยากาศที่มืดมิด เหมือนอยู่ในโรงหนังที่ไฟดับกลางเรื่อง ก่อนที่เราจะซื้อตั๋วเข้าสู่โลกแห่งความหลอน ขออนุญาตแจ้งคำเตือนประจำรายการสักหน่อยนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องเล่าที่ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรื่องราวที่เราจะมาฟังกันในคืนนี้ มีชื่อว่า โรงหนังปิดตายครับ สถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและหยดน้ำตาจากภาพยนตร์ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ความเงียบและความมืดมิดที่รอใครบางคนไปเป็นผู้ชมคนสุดท้าย และแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ เขาเป็นหนึ่งในทีมงานที่เคยเข้าไปสำรวจโรงหนังแห่งนั้นครับ ขอต้อนรับนามสมมุติ คุณปกรณ์ครับ สวัสดีครับคุณปกรณ์
สวัสดีครับน้าเป็ด และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ยังไม่หลับครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้พวกเรามองโรงหนังเก่าๆด้วยความหวาดระแวง คุณปกรณ์พร้อมไหมครับ ที่จะฉายภาพความสยองของค่ำคืนนั้นให้พวกเราดู
พร้อมครับน้าเป็ด แม้ว่ามันจะเป็นหนังที่ผมไม่อยากจะดูซ้ำอีกเลยครับ
เอาล่ะครับ คุณปกรณ์ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าทำไมคุณและทีมงานถึงได้เข้าไปในโรงหนังปิดตายแห่งนี้
ปิดมานานขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วสภาพโรงหนังมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันเป็นโรงหนังเดี่ยวเก่าแก่ครับนะเป็ด พอเข้าไปข้างใน กลิ่นมันแรงมากครับ กลิ่นฝุ่นเก่าๆ ผสมกับกลิ่นอับชื้น แล้วก็มีกลิ่นคล้ายถั่วไม่ไหม้แปลกๆครับ เก้าอี้หนังในโรงก็ขาดวิ่น บนพื้นมีแต่เศษป๊อปคอร์นแห้งๆ ทุกอย่างมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ เหมือนเวลาในโรงหนังแห่งนี้ ไม่เคยเดินไปข้างหน้าเลยครับ โอ้โห เหมือนอยู่ในแคปซูลเวลาน่ากลัวเลยนะครับ แล้วคุณไม่ได้ถามใครแถวนั้นหรอครับ ว่าทำไมโรงหนังแห่งนี้ถึงต้องปิดตัวลง
ถามครับน้าเป็ด ผมไปถามคนเก่าแก่แถวนั้น เขาเล่าให้ฟังว่า โรงหนังแห่งนี้ปิดตัวลงอย่างกระทันหัน เพราะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมใหญ่ครับ
โศกนาฏกรรมอะไรครับ
เขาเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายคนหนึ่ง เขาคลั่งรัก แต่ผิดหวังในความรัก เขาเลยตัดสินใจก่อเหตุในโรงหนัง ตอนที่คนกำลังดูหนังรอบดึกกันเยอะๆครับ เขาจุดไฟเผาตัวเองในโรง แล้วก็วิ่งหนีออกมา ทำให้คนแตกตื่นเหยียบกัน แต่ที่น่ากลัวคือ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่นั่งเลยครับ
ไฟคลอก แล้วโรงหนังก็ปิดตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมครับ
ครับนะเป็ด หลังจากนั้นก็มีคนบอกว่า ถ้าใครเข้าไปในโรงตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงบางอย่าง และบางทีก็เหมือนมีใครบางคนมานั่งดูหนังอยู่กับเราด้วยครับ
โอ้ แค่ฟังก็ขนลุกแล้วนะครับ แล้วคุณปกรณ์กับทีมงานต้องทำงานในส่วนไหนของโรงหนังครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องสำรวจก็คือ ห้องฉายหนังครับ ห้องที่อยู่ชั้นบนสุด ซึ่งเป็นจุดที่มืดและโดดเดี่ยวที่สุดในโรงหนังแล้วครับ
เอาละครับพอคุณและทีมงานขึ้นไปสำรวจที่ห้องฉายหนัง เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ห้องฉายหนังมันเป็นห้องเล็กๆที่อับมากครับ เต็มไปด้วยเครื่องฉายเก่าๆที่มีฝุ่นเกาะหนา เราใช้ไฟฉายส่องกันครับ พอเราเริ่มตรวจดูฟิล์มเก่าๆที่กองอยู่ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างครับ เสียงอะไรครับ เป็นเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงครับ มันเป็นเสียงใสๆหัวเราะคิกคัก ดังมาจากด้านล่างในโรงฉายหนังเลยครับนะเป็ด
หัวเราะคิกคัก แล้วเสียงมันดังมาจากที่นั่งไหนครับ
เสียงมันดังมาแถวกลางๆของโรงเลยครับ เหมือนเด็กคนนั้นกำลังดูหนังที่ตลกมากๆ ทีมงานผมอีกคนก็หันมามองหน้าผมครับ พวกเรารู้ทันทีว่านั่นไม่น่าจะใช่เสียงคนธรรมดา เพราะโรงหนังมันล็อกและปิดตายมานานมากแล้วครับ แล้วคุณประกรณ์กับทีมงานทำยังไงต่อครับ พวกเราใจไม่ดีเลยครับ แต่ก็ตัดสินใจว่าจะลงไปดูข้างล่าง พอเราเปิดประตูจากห้องฉายหนัง แล้วค่อยๆเดินลงบันไดไปที่โรงฉายครับ ระหว่างเดินลง เสียงหัวเราะมันก็เงียบไปทันทีครับนะเป็ด เงียบไป แล้วพอไปถึงข้างล่างล่ะครับ พอเราไปถึงข้างล่าง โรงหนังมันมืดสนิทครับ เราส่องไฟฉายไปที่เก้าอี้ ไม่มีใครเลยครับ มีแต่เก้าอี้ว่างๆที่ขาดวิ่น แต่แล้วไฟฉายผมไปหยุดที่เก้าอี้ตัวหนึ่งครับ เก้าอี้ตัวไหนครับ เก้าอี้ตัวที่เสียงหัวเราะมันดังออกมาครับ เก้าอี้แถวกลางที่นั่งตรงนั้น มันมีเศษป๊อปคอร์นเก่าๆกองอยู่ครับนะเป็ด กองอยู่เยอะกว่าที่นั่งอื่นๆมาก แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ที่นั่งตัวนั้นมันยุบลงไปเล็กน้อย เหมือนเพิ่งมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนหน้าเรามาถึงไม่กี่วินาทีเลยครับ
โอ้ย ที่นั่งที่ยุบลงไป แสดงว่าผู้ชมคนนั้นเขาเพิ่งลุกไปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วคุณทำงานต่อได้ยังไงครับ
พวกเราก็พยายามคิดว่าคงเป็นแค่ป๊อปคอร์นที่ทำให้เบาะยุบ แต่ในใจก็รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วครับนะเป็ด เราตัดสินใจจะรีบทำงานให้เสร็จ แล้วกลับขึ้นไปที่ห้องฉายหนังอีกครั้ง แล้วคุณกลับขึ้นไปเจออะไรในห้องฉายหนังครับ พอเรากลับขึ้นไป ผมก็ไปที่เครื่องฉายหนังเก่าๆเครื่องหนึ่งครับ เครื่องนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กมานานมากแล้ว แต่จู่ๆเครื่องฉายหนังมันก็ หมุนครับ หมุนเองเหรอครับ ทั้งๆที่ไม่ได้เสียบปลั๊กครับนะเป็ด มันมีเสียงมอเตอร์ดังแครกแครกออกมาเบาๆ แล้วจู่ๆ ก็มีแสงสว่างจ้า พุ่งออกมาจากเลนฉายครับ แสงนั้นมันส่องลงไปที่จอหนังข้างล่าง ผมตกใจจนทำไฟฉายหลุดมือเลยครับ เราทุกคนวิ่งไปดูที่ช่องมองหนังครับ สิ่งที่ถูกฉายลงบนจอหนังข้างล่าง มันไม่ใช่หนังครับนะเป็ด แล้วมันคืออะไรครับ ภาพอะไรที่ถูกฉายออกมา มันเป็นภาพสีส้มแดงครับ เหมือนภาพที่กำลังถูกไฟไหม้ครับ แล้วภาพมันก็สั่นๆ ไม่ชัดเจน แต่แล้วภาพก็หยุดฉายแล้วกลายเป็นภาพนิ่งภาพเดียวครับ ภาพนิ่งภาพอะไรครับ เป็นภาพนิ่งของใบหน้าเด็กผู้หญิงครับ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเขม่าวควัน แต่ที่น่ากลัวคือ ดวงตาของเธอ ดวงตาของเธอมองมาที่ช่องฉายหนังเลยครับ มองมาที่พวกเราที่กำลังยืนมองอยู่
โอ้ เด็กที่ถูกไฟคลอก แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรครับ
ทันทีที่ภาพนิ่งใบหน้าเด็กคนนั้นปรากฏขึ้นบนจอ พวกเราก็ได้ยินเสียงตะโกนพร้อมกันดังลั่นครับ เสียงมันดังมาจากข้างล่างในโรงฉายเลยครับนะเป็ด เหมือนมีคนกำลังถูกไฟคลอกกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พวกเราไม่รอแล้วครับ เราตัดสินใจวิ่งหนีทันที เป็นประสบการณ์ที่สยองขวัญราวกับอยู่ในหนังสยองขวัญเลยนะครับ คุณปกรณ์ แล้วคุณออกมาจากโรงหนังได้ยังไงครับ พวกเราวิ่งกันลงบันไดมาอย่างไม่คิดชีวิตเลยครับนะเป็ด พอออกมาถึงข้างนอก เราก็รีบขึ้นรถแล้วขับหนีออกมาเลย ทิ้งงานที่ยังไม่เสร็จไว้เลยครับ ผมโทรไปบอกเจ้าของที่ว่าผมทำงานต่อไม่ได้จริง ๆ ผมเจอผู้ชมที่ไม่ได้รับเชิญ แล้วเจ้าของที่เขาว่ายังไงครับ เจ้าของที่เขาถอนหายใจครับนะเป็ด แล้วบอกว่าไม่ต้องทำแล้วก็ได้ครับ ยังไงโรงหนังแห่งนี้มันก็ฉายหนังของมันเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีใครมาดูหรือไม่ก็ตาม โอ้โห ฉายหนังของมันเอง หนังเรื่องเดิม ซ้ำๆตลอดไป คุณปกรณ์คิดว่าผู้ชมคนนั้นเขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณครับ
ผมคิดว่าเขาไม่ได้อยากจะสื่ออะไรหรอกครับนะเป็ด เขาแค่ไม่อยากให้เราไปรบกวนการดูหนังของเขาครับ เขาคือผู้โดยสาร เอ่อ ผู้เข้าชมที่ยังรอใครบางคนมานั่งดูหนังเป็นเพื่อนเขาครับ
ฟังดูน่าขนลุกมากเลยนะครับ คุณปกรณ์มีอะไรอยากจะฝากบอกคุณผู้ฟังไหมครับ
ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณเห็นโรงหนังเก่าๆที่ปิดตายนะครับ อย่าพยายามเข้าไปสำรวจหาความจริงเลยครับ เพราะบางทีเมื่อคุณเข้าไปในความมืดนั้น คุณอาจจะกลายเป็นตัวละครตัวต่อไปในหนังที่ไม่มีวันจบได้ครับ
โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกเราต้องมองโรงหนังมืดๆด้วยความระแวงเลยนะครับ คุณปกรณ์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องเล่าโรงหนังปิดตายในคืนนี้สำหรับคืนนี้เล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ขอให้คุณหลับฝันดีนะครับ และอย่าเผลอไปนั่งที่นั่งที่ยุบลงไปนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ และขอให้ผู้ชมทุกคนปลอดภัยนะครับ